สัคเค กาเม ท่านผู้เนา กามา อยู่สวรรค์ทั้งหกชั้น จะรูเป ทวยเทวันผู้เนาห้อง เถิงสวรรค์ชั้นใหญ่ รูปภพเทพไทยให้ไวฟ้าวท้าวสาร คิริสิขะระตะเต ขอเชิญเทพทุกท่านผู้เนายอดขุนเขา จันตะลิกเข วิมาเน ท่านที่เนาเหินหาว อาวนาภาเวหาฟ้า เทพทั้งปวงผู้เนาสันวิมานแม่นแดนสง่า เถิงวิมานยานฟ้านาภากว้างกว้างสถาน ทีเปเทพทุกท่านที่เนาอยู่บนเกาะ กับสมุทรทะเลหลวง ขวางนาทีทางน้ำ ลัทธาเทตามหนห้อง ในดินแดนแคว้นประเทศ จักขามีอยู่ในเขตหมู่บ้านสถานเท่าทั่วไป ตาโลวนาคานีเนาในบ้านหรือป่าไม้ในป่าดอกดงนา เคหะวัตถุมหิ เขตเต ตามเคหาเฮือนซานทิศสถานเนายัง ภุมมา จายันโต อยู่ไฮ่นาสาสาง ภูมิสถานด้านดอนอยู่ เทวา ชะละถะละวิสะเม อยู่ตามลุ่มแม่น้ำ ตามพื้นว่าแผ่นดิน ทิศที่ไกลที่ไกล ในภูมิสถาน ยักขันธาพนาคา ทั้งยักษาคันธร ครุฑนาคเนาในน้ำ อยู่บนบกคันบนพื้น นำที่สูงเจ้ารูปต่ำ นำลูกค้าป่าไม้ไกลไกลว่าเขตขา โสฬสาผู้อยู่สัน ท้าวท่านมหาพรหม ผู้อุดมเดชาฤทธิล้นเหลือล้นเด มนต์ทางสากลกว้าง จักรวาลสถานที่ ทุกๆ รัฐปัตตภี ขอเชิญเทพเจ้ามาเข้าซอยกัน ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ณ โอกาสบัดนี้นั้น ขอเชิญท่านเป็นสักขี สดับธรรมพระมุนีประเสริฐดีดอกดวงกา เทวิสามาปกป้อง ผองภัยไกลพินาศ ให้หมู่ฝูงข้าน้อยได้รวยล้นคู่สู่ค น ขอให้ลุล่วงพ้นทุกข์ก้อนใหญ่ภัยพิบัติ ขจัดมารโรคาอย่าให้มีมาใกล้ ขอจงบันดาลให้สุขสำบายหายทุกข์โศก ประสบโชคลาภเลื่อนรวยล้นดอกเลื่อนไหล ขอให้สำเร็จได้สรรพสิ่งสลิงคาร บริวารได้อาศัยได้เพิ่งพระพลาโย ได้เสิร์ชสู่คุณคำนำพระพุทธศาสตร์ ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า อีกทั้งคุณเทพพันดาเจ้า ให้มาเข้าว่าซอยกันนั้นดอกนา พระคุณเอ๋ย โอ้ยหนอ หนอม